จากความเคลื่อนไหวของท่านผบตรในคดีตู้ห่าวนะครับขยับมากันที่ความเคลื่อนไหวของรองผบตรอีกหนึ่งท่าน
ครับ
ในเรื่องของการเร่งแก้ไขปัญหาการค้ามนุษย์นะครับคุณผู้ชมนั่นก็คือพลตำรวจเอกสุรเชษฐ์ หักพาลรองผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติก็ถือว่าเป็นอีกท่านหนึ่งนะครับที่เดินทางเก่งเลยทีเดียวไม่ว่าจะเป็นการขึ้นเหนือลงใต้แล้วก็ล่าสุดนะครับบินข้ามประเทศไปที่กรุงมะนิลาประเทศฟิลิปปินส์นะครับโดยท่านเนี่ยก็นำคณะเดินทางเข้าร่วมการประชุมระหว่างประเทศด้านการต่อต้านการค้ามนุษย์ร่วมกับสมาชิกอาเซียนนะครับในฐานะที่รองโจ๊กเนี่ยเป็นผอ.ศูนย์พิทักษ์เด็กสตรีครอบครัวป้องกันปราบปรามการค้ามนุษย์และภาคประมงของทางสำนักงานตำรวจแห่งชาตินะครับโดยในที่ประชุมเนี่ยก็ได้มีการสนใจแผนกลยุทธ์ของประเทศไทยหลังจากมีการขยับอันดับขึ้นมาเป็น
ครับ อืม
Tier สองครับ
ครับ
พลตำรวจเอกสุรเชษฐ์ หักพาลรองผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติในฐานะผู้อำนวยการศูนย์พิทักษ์เด็กสตรีครอบครัวป้องกันปราบปรามการค้ามนุษย์และภาคประมงสำนักงานตำรวจแห่งชาติชื่อย่อก็คือสพดสตรพร้อมคณะผู้แทนสำนักงานตำรวจแห่งชาติและผู้แทนของกรมสอบสวนคดีพิเศษหรือ ดี เอส ไอ เดินทางเข้าร่วมการประชุมระหว่างประเทศด้านการต่อต้านการค้ามนุษย์ครั้งที่แปดนะครับจัดขึ้นณกรุงมะนิลาสาธารณรัฐฟิลิปปินส์โดยภายในการประชุมดังกล่าวได้มีผู้แทนหน่วยงานด้านการต่อต้านการค้ามนุษย์จากประเทศสมาชิกอาเซียนทั้งหมดมาร่วมงานกันเป็นจำนวนมากรวมทั้งผู้แทนหน่วยงานและองค์กรระหว่างประเทศอื่นๆที่เกี่ยวข้องอย่างเช่นโครงการ ASEAN-ACT นะครับแล้วก็ประเทศออสเตรเลียด้วยนั่นเองครับ สำหรับการประชุมระหว่างประเทศในครั้งนี้พลตำรวจเอกสุรเชษฐ์ หักพาลได้มีโอกาสในการแสวงหาความร่วมมือในการปราบปรามการค้ามนุษย์ระหว่างประเทศสมาชิกอาเซียนได้มากยิ่งขึ้น
ครับ
และก็ได้มีโอกาสในการนำเสนอการทำงานของศูนย์สพดสตร การแบ่งโครงสร้างการปฏิบัติซึ่งมีการครอบคลุมทุกจังหวัดทั่วประเทศรวมทั้งผลงานการปฏิบัติของปฏิบัติการศูนย์พิทักษ์เด็กสตรีป้องกันการปราบปรามการค้ามนุษย์และภาคประมงสำนักงานตำรวจแห่งชาติและชุดปฏิบัติการไทยแคกในรอบปีที่ผ่านมาด้วยครับ โดยในที่ประชุมได้ให้ความสนใจในเรื่องของแผนกลยุทธ์ที่พลตำรวจเอกสุรเชษฐ์ได้ใช้เป็นหลักในการขับเคลื่อนด้านการบังคับใช้กฎหมายที่ทำให้ประเทศไทยของเราสามารถขยับอันดับขึ้นไปอยู่ Tier สองได้สำเร็จนะครับซึ่งเกิดจากการให้ความสำคัญในการพัฒนาศักยภาพของเจ้าหน้าที่ผู้บังคับใช้กฎหมายการยึดหลักผู้เสียหายเป็นศูนย์กลางเพื่อบรรเทาความสูญเสียและได้รับความร่วมมือมากยิ่งขึ้นรวมทั้งการบูรณาการการทำงานร่วมกันกับทุกภาคส่วนด้วยนั่นเอง นอกจากนี้นะครับก็ยังมีเรื่องเยียวยาความเสียหายที่เกิดขึ้นอย่างเหมาะสมและทันเวลา โดยหลังจากเสร็จสิ้นการประชุมในครั้งนี้ การดำเนินการปราบปรามการค้ามนุษย์ในภาพรวมของกลุ่มประเทศสมาชิกอาเซียน จะเป็นไปในแนวทางที่ดีขึ้น เชื่อมั่นว่าประเทศไทยของเราจะได้ประโยชน์จากการแสวงหาความร่วมมือจากการประสานงานผ่านการประชุมในครั้งนี้ต่อไป หวังว่าการไปหารือกันในครั้งนี้ระหว่างชาติสมาชิกอาเซียนด้วยกันเนี่ยนะครับก็ไปแสวงหาความร่วมมือน่าจะทำให้อันดับของการแก้ไขปัญหาการค้ามนุษย์ในประเทศไทยน่าจะดีขึ้นมากยิ่งขึ้นไปอีกนะครับเดี๋ยวพาคุณผู้ชมไปฟังเสียงในเรื่องนี้กันหน่อยครับ
ครับ
ความสำเร็จของประเทศไทยนะครับในเรื่องของการแก้ไขปัญหาการค้ามนุษย์นะครับรวมถึงการ ต่อต้านการค้ามนุษย์นะครับ ผมเองในฐานะเป็นผู้อำนวยการศูนย์พิทักษ์เด็กสตรีป้องกันปราบปรามการค้ามนุษย์นะครับ เราใช้มาตรการ บังคับใช้กฎหมายอย่าง ก้าวกระโดดนะครับนะพร้อมทั้งการบูรณาการความร่วมมือกับทุกส่วนนะครับโดยยึดผู้เสียหายเป็นศูนย์กลาง สิ่งสำคัญไปกว่านั้นก็คือการ กู้เด็ก ออกจากภาพในอินเทอร์เน็ตและโซเชียลมีเดียเดิม ในเรื่องของการปราบปรามนะครับเรา เพียงแค่เก็บไฟล์ภาพ แล้ว ดำเนินคดีเฉพาะครอบครองสื่อลามกอนาจาร แต่ระยะหลังมานะครับจากการสืบสวนและใช้เทคโนโลยีนะครับทำให้เราสามารถพิสูจน์ตัวตนเด็กและกู้เด็กออกมาจากไฟล์ภาพเพื่อดำเนินการเอาเด็กกลับคืนเข้าสู่สังคมและใช้ชีวิตปกติ อย่างไรก็ตามนะครับปัญหาของประเทศไทยเราทุกประเทศมีสถานการณ์ที่แตกต่างกันนะครับแต่ปัญหาของประเทศไทยเราก็คือเราเนี่ยเป็นทั้งประเทศที่เป็นต้นทาง ทางผ่านและปลายทางเรามีด้วยกันสามสถานะอีกอย่างหนึ่งประเทศไทยเป็นประเทศที่เป็นประเทศที่เป็นจุดหมายปลายทาง ที่ราคาไม่แพงทำให้เป็นแหล่งท่องเที่ยวสำคัญ ที่ทุกประเทศทั่วโลกต่างเดินทางเข้ามาท่องเที่ยว แน่นอนเมื่อ เราเป็นแหล่งท่องเที่ยวสำคัญนะครับสิ่งที่แฝงมาก็คืออาชญากรนะครับและกระบวนการต่างๆวันนี้เราจะเห็นได้ว่า อาชญากรรมต่างๆเนี่ยเดิม แยกกันอยู่นะครับ คอลเซ็นเตอร์ก็เป็นคอลเซ็นเตอร์ค้ามนุษย์ก็เป็นค้ามนุษย์ อาชญากรรมภาคประมงยาเสพติดก็แยกกันอยู่แต่ปัจจุบันเนี่ยอาชญากรรมทุกประเภทเนี่ยรวมกัน นะอาชญากรรมค้ามนุษย์ส่งผลไปถึงคอลเซ็นเตอร์คอลเซ็นเตอร์ส่งผลมาถึงค้ามนุษย์อาชญากรรม ภาคประมงรวมถึงไปถึงยาเสพติดนะการย้ายย้ายถ่ายโอนเงินนะไปรูปของบิตคอยวันคอยแล้วนำไปซื้อเรือประมงซื้อยาเสพติดต่างๆจากมาตรการต่างๆที่ได้เอ่ยมาได้กล่าวมานะครับนะจะเห็นได้ว่าในปี สองพันห้าร้อยสิบห้า เนี่ยนะครับไทยเราเนี่ยได้มีการ จับกุมนะครับดำเนินคดีความผิดฐานค้ามนุษย์เนี่ยที่สูงขึ้นถึงสองร้อยสามสิบห้าคดีนะครับคิดเป็นสัดส่วนเปอร์เซ็นต์เนี่ย มากกว่าปีที่ผ่านมาเนี่ยถึง ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับเพราะฉะนั้น ความร่วมมือเหล่านี้เนี่ยเป็นความร่วมมือที่เราได้จาก ความไว้เนื้อเชื่อใจของ เอ็น จี โอ นะครับความไว้เนื้อเชื่อใจของเหยื่อ เพราะฉะนั้นสิ่งสำคัญในการทำงานเนี่ย เราจะต้องทำให้ เอ็น จี โอ เนี่ยไว้เนื้อเชื่อใจ แล้วให้ความร่วมมือแล้วส่งต่อข้อมูลข่าวสารมาให้เรานะพร้อมทั้งทำให้เหยื่อเนี่ยมีความไว้เนื้อเชื่อใจเราถึงจะได้ข้อมูลในการทำงานที่มากขึ้นอีกส่วนหนึ่งแล้วเนี่ย เป้าประสงค์ ของการทำงานการปราบปรามอย่างเดียวเนี่ย ไม่ได้แก้ไขปัญหาการค้ามนุษย์ การ บังคับใช้กฎหมายอย่างเดียวไม่ได้แก้ไขการปัญหาการค้ามนุษย์นะการ ลงโทษนะการสอบสวน นะการนำตัวผู้ผิดเอาพยานหลักฐานต่างเพื่อจะนำตัวผู้ทำผิดให้ศาลพิพากษาลงโทษพร้อมทั้งการใช้มาตรการ ยึดทรัพย์การใช้มาตรการภาษีนะเพื่อจะทำให้ขบวนการเหล่านี้อ่อนแอแล้วไม่สามารถกลับมา กระทำผิดซ้ำได้อีก